ร็วเร็ว พ่อที่เอิ้นขวัญให้เร็วเร็วเร็ว
เห็นแม่ไว้นี่เนาะแม่หวงไว้นำเนาะ
ทอง ไห้แล้วว่าสิเอาไปเลี้ยงฮ้องไห้แล้ว
บ่ให้
บ่ให้
บ่ได้ บ่ได้
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ
ครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคน พบกับเราในช่องพลายทองคำวันนี้ นี่เราจะพาพี่ทองไปไหน อาบน้ำอาบท่าอย่างสะอาดสะอ้านเลย ดูดาวเรืองก็อาบแล้วนะ FC หลังจากปะแป้งมาหลายวันเนาะ ดาวเรืองก็ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน เพราะว่าเนื่องจากไม่ได้ไปโรงเรียน 2 อาทิตย์แล้วนะครับผม ก็เลยไม่ได้อาบน้ำให้สักที วันนี้ก็เลยจับอาบน้ำอาบท่ามาอยู่ด้วยกัน ก็ไม่มีอะไร เหมือนเดิมครับ FC เหมือนเดิม หลอกกินแต่อ้อย หลอกกินแต่หญ้าจะหมดแล้วนี่ แม่ FC ท่านใดอยากจะสนับสนุนมาบ้างนี่ ขุนมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวตกมันรอบสองอีกยุ่งเลยพี่ทอง วันนี้จะพาไปหาน้องจันเจ้านะ ไปหาลูกสาว จะไปทำอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามดูครับ FC ทำไมพี่ทองไม่ได้ไปเห็นลูกสาวกี่วันแล้วนี่ 2-3 วันแล้วมั้งนี่ ตั้งแต่วันไปใส่บาตรวันนั้นนะ วันนี้ก็จะพาไปหาลูกสาวนะครับ ว่า
เอาดาวเรืองไปด้วยบ่
โอ้ เอาดาวเรืองไปด้วยไม่ได้หรอก วุ่นวาย
ไม่รู้แล้ว เห็นอาบน้ำให้
ว้าวุ่น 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 ถ้าเอาดาวเรืองไปว้าวุ่น อาบให้เฉยๆ เพราะว่าไม่ได้อาบหลายวันแล้ว อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากเลย ทั้งสองเชือกนะ พี่ทองดีใจไหมครับ นู่นๆ ดาวเรืองกวักคออีกแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูครับ ดู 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 ติดตามกันดูว่าเราจะพาพี่ทองไปหาลูกสาวเพื่อจะทำอะไร ไปเยี่ยมอาการน้องจันเจ้าและแม่แป้ง ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้ว คิดถึง คิดถึง
ว่าจะไปหาแม่แป้ง
นู่น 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 พอจะว่าไปหาแม่แป้ง อ้อนไปซบเขาเลย ออเซาะเขาเลย นู่น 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 อิจฉาเขาเหรอ ดาวเรืองอิจฉาเขาเหรอ
จะมีลูกอิจฉาก็รีบๆ มี
เราจะทำให้ดาวเรืองอิจฉา อิจฉาไป เดี๋ยวพี่ทองก็เปลี่ยนใจเองเนาะ FC เชื่อผมว่าไม่อยู่ อยู่ไม่ได้แน่ๆ สักวันพี่ทองต้องใจอ่อนแน่ๆ อ่ะ เราไปติดตามกันดูว่าเราจะไปทำอะไรกับน้องจันเจ้าและแม่แป้งนะพี่ทอง โอ้ ดาวเรืองพอแล้ว ดาวเรืองพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
เอามาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาเลย ดูพี่บัวค่ะ ดูพี่บัว เออ นู่น รีบเลย รีบ รีบบอกว่าจะไปบ้านหาแม่แป้งนี่รีบเลย เออ บอกว่าชักช้าไม่ได้แล้วพี่ทองว่า ตอนนี้พี่ทองก็เดินทางมาถึงบ้านน้องดาวแล้วนะคะเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยรู้หน้าที่ ดู วันนี้พี่เดือนไม่เห็นส่งเสียงลงเลยวันนี้ เดือนบอกว่ากินซะแล้ว ดูจะไปทางไหนดูดูเอา ไอ ทุกทีจะเป็นพี่เดือนดู ทุกทีจะเป็นพี่เดือนวันนี้เป็นน้องดาว ดูแม่แป้งก็พอแม่แป้ง โอ้ นู่นนู่น นู่น ผู้เบามาหาละทำทามาแล้ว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 มาหาพ่อแล้วมาหาพ่อแล้วไปไปไปทักทายพ่อไป ดูทักทายพ่อดูค่ะดู เอาผูกก็ผูกสิ พูนพูนไม่แป้งก็ได้โอ้ยให้ลูกไปหาพ่อพ่อแน่ นู่นหันหลังให้เขาเสยพูน โอ้ อย่าสุฟ้าวหลายแป้ง เดี๋ยวให้หายดีก่อนให้หายดีก่อนดูดู ดู <laughs> ให้เศร้ากว่านี้ก่อนโอ้ยอย่าสุฟ้าวหลาย
สาวไทยคือดีอันนี้ครับใช่ปะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ แต่เจ้าไปหาพ่อไปลูกไป เดินไปหาพ่อทองเร็ว พ่อทองก็จะไปทักทายแม่เพื่อหลายพ่อ เอ๊ะก็ยังว่าหันดากให้เลยก็ยังว่า
ข้าด่าสิ
<laughs>
โอ้ลูกสาวไผ่ก็เป็นสิ่งเนาะ
แท้ที่จะให้ลูกมาพ่ยอมเลยเจ้าของหันอันดากใส่เลย พูดอันนั้นก็อย่าไปจับ <laughs> พูดพูดสิทักทายพูดสิทักทายกัน
ถ้าดองอยู่สาย มาเด้อมาเอาลูกสร้างกลับบ้านเด้อนี่
เอ๊ะตาดองก็จะว่าใจนี่ นะไปหาพ่อพุ่น
เอาลูกบ่มาเอาลูกสร้างกลับบ้านเด้อเอาหลานกลับบ้านเด้อนี่
เอาพ่อพุ่น
โอ้โห
เดี๋ยวจะไปหาพ่อพุ่น
เออลูกเจ้าก็ มาเด้อ พุ่นพุ่น
โอ้ยแป้งไอ้ขี้ออย้มาแล้วก่อนบ่ต้องกลัวผู้บ่าว
พุ่นโอ ดู โอ้พี่ดูแม่แป้ง ไม่ออกนะติดตูดอยู่ อะไรพี่ทองเดี๋ยวใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะครับ ดูลูก
มาพี่จันเจ้ามาพี่
ดูจันเจ้าดูจันเจ้าไปมุดอยู่ใต้ท้องแม่เลย
จันเจ้าจันเจ้ามาพี่
เจ้ามาพี่เร็ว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  พอที่เอิ้นขวนไหนเร็วเร็วเร็ว
เห็นว่าแม่บ่ให้นี่เนาะแม่ห่วงไว้นำเนาะ
ทอง ดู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 
แม่ห่วงแห้ง
เอาเด้อเอาเด้อพ่อมาสิเอาไปบ้านเด้อนี่
พอแล้วบ่ต้องเอิ้นเขาหลาย
แม่แป้ง แม่แป้งห่วงลูกแล้วจะห่วงผู้บ่าวกันแน่เนี่ย ทองถอยถอย
เสียงข้างอีกแล้ว
เสียงข้างอีกแล้ว จันเจ้าจันเจ้ามานี่เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยทอง ถอยลูกถอย โอ้
โอ้ย
สิมาเอิ้นขวัญหลาน ครับคันอันนี้ก็ที่เอาให้พระท้องเอาไปเลี้ยงบ้านน้ำก็ได้
เอาเบิ่ง ฟังเสียงฟังเสียงเขาจุ๊บฟังเสียงเขาจุ๊บ
ไปจุบอีหยังมึงหานเบิ่งไปกินนมดูไปกินนม อ่ะถือหน่อย
เอาใส่ค่อยถือหยังตะโขนนี่นะ
เอาถือไว้ แต่ละเขาจะเข้าทางไหนล่ะปะ
เอาหาหมองเขาบ่ได้ก็จะเข้าเถอะ พูนพูนเบยเบย
โอ้ฮะ
ใช่ปกติไปทำยางดีคุณเด้
เฮ้ย จุ๊บเฮ้ย
ปาโต้
จันเจ้าเอ้ย เข้ามาเอิ้นขวัญเอาเด้อบาดนี้
กินนมอยู่กินนมอยู่โอ้ย
โอ้
เด้อคำคุณเด้ออยู่หลาเว้ยให้ดีมีแห้งพ่อปูมาขึ้นไหนได้บัดนี้
ขาลูก เด้อลูก จันเจ้า
โอ้ย <laughs> บ่เอาบ่เอา
หลานบ่ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวท่านเดี๋ยวมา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 
บ่ท่านจ้อย เดี๋ยวให้เขากินนมแล้วก่อน
เอาดีเลยเนาะ
โอ้ยพี่ท่องกับพ่อพี่ท่อง
ถอย
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพ่อเอ้ย
เจ้าเอ้ยอยู่ดีมีแห้งกำไม่คุ้น
ความเจ็บ
เด้อ อย่ามีโรคอย่ามีไข้
อย่าฝ้าวอย่าฝ้าวเฮ็ดงานลูก
กินกินกินเลี้ยงง่ายๆไป
อืน
ตั้งพูดกับเห็นผู้บ่าวกับเหี่ยวแตก
แมน
ของต้องไหลมาก
เอาเอา
ไปมีแต่คนรักไปแล้วมีแต่คนเอ็นดูคนเมตตา หุ่น ให้ปลาท่องเอาไปเลี้ยงบ่นี่
บ่
ฮะ
บ่
โอ้ยบ่เลยสิ
อย่าให้ตาดองให้แล้ว
ฮะห้องไห้แล้วว่าสิเอาไปเลี้ยงห้องไห้แล้ว
บ่ให้ บ่ให้
ว่าไห้
เป็นลูกอีสานดาวเรืองนี่
เลี้ยงได้อยู่
อะ
มีเป็น10โตก็เลี้ยงได้
โอ้เลี้ยงได้
เดี๋ยวอยากได้อยากได้เลย
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้
เอ อบ่ได้บ่ได้
ว่าจะไปเป็นลูกอีสานดาวเรืองนี่นะ
ปุ่นปุ่น เอาเด้อเดี๋ยว
บ่ได้
จันเจ้าอัน
เดี๋ยวให้ยายจะน้อยติดข้องไปให้ดาวเรื่องอิจฉาก่อน
นี่เออบอกว่าลูกสาวข่อยแท้เนาะพี่ทองเนาะโอ้พี่ทองพี่ทอง
ให้ข้องพ่อเป็นก้อนอันนี้น้อยอยู่บ่ท่านได้พ่อเดือนอยู่
ตอนนี้เรา ตี
บอกให้บอกว่าบอกดาวเรื่องว่า บอกให้แม่แป้งบอกดาวเรื่องวันนี้เด้อเป็นไอดอล
โอ้ไป
เห็นแบบค่อยๆเด้อลูกสามลูกสี่
ต้องมีแม่แป้งเป็นไอดอลบ่ต้องอาบน้ำบ่
ตี
บ่ต้องอาบ
ติบ่ต้องให้พ่อ
ไม่ต้องอาบ
น้ำ
อาบไป
น้ำโอ้ย
ไปย่างไปหาพ่อบังอีกเร็วๆเร็วๆน่ะ
เอาเงินอ้างพ่อแน่น่ะ
เออ <laughs> ไม่ออกห่างแม่เลยทีนี้ ดูน้องดาวดูน้องดาว
ไปเดี๋ยวเงินอ้างพ่ออีหลีบัด
ติดกับพ่อทองอ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้วจะไปเอา
พี่ไผไปหาพ่อแล้วน่ะ
บ่ไปบ่ไปแม่นี่ไว้
ไปอ้างพ่อแล้ว
เอาเงินอ้างพ่ออีหลีบ่ กินนุ่ม มาพอเก็บเมียนมาให้
เอาเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวมันสิ ขาดมันสิเสีย
เดี๋ยวพอพาไปซื้อขนม
เอิ้นขวัญให้แล้วตั้งแต่ออกยังไม่ได้เรียกขวัญให้น้องจันเจ้านะ FC กันเลยวันนี้ได้เลิกงามยามดีมาเรียกขวัญให้น้องจันเจ้าเด้อ
เงินเด้อ
ให้น้องจันเจ้า
เต่าเด้อเงินอยู่ดีๆเด้ออย่าอดไปเด้อพอจะพาไปเที่ยว
เออ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
จะยัง
เอาไว้ก่อนอย่าเฝ้าอย่าฮ้อนอย่าฮ้อนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
อ๋อ เราจะพาไปเที่ยวโอ้เอิ้นนำเด้อถ้าดองกันไปเด้อ
เต่าเดี๋ยวตั้ง300,000คนขึ้นตั้ง300,000ตัวนี้
เออ
เพิ่นกล่าวว่าเพิ่นสิมาอันเอาหลานไปเลี้ยงที่นอกเสียใจไม่ให้ไม่ให้
เออ เออ
ไม่ให้ไม่ให้
เออ
เป็นไปกัน
ไม่ให้
เออ เออ อ่ะ
เบิ่งก็บ่ยอมก็หันอันหาแต่เขาเลย
พี่ทองเอ้ย ไปเล่นกับน้องดาวแล้วน้องดาวติดกับพ่อทองดีนะ ไปแห่งานด้วยกันบ่อย ยอดมากเลยปูนปูนปูน ไปมุดแม่อีกแล้วนี่ โอ
บ่ไปมุดซื่อๆอันเสียปากเขาดูดนมนะ
้ เป็นไงพี่ทอง หิวบ่หิวบ่เออ
แป้งบอกว่าอย่าฝ่าห้อง
อ้อนเอาพ่อทองนะเนี่ย ฮะทำไมแป้งอ้อนเอาพ่อทองใช่ไหมเนี่ยโอ้ยดู ความน่ารัก
ตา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 
ความน่ารัก น่ารักน่าชังของ แป๊วแป๊วเลยดู แป๊วแป๊วเลย
ท่านจะดื้อเพิ่นจะดื้อเพิ่นเจ้า
เออรู้ได้เนาะ
สำหรับวันนี้เราก็มาเรียกขวัญให้น้องจันเจ้าให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้เลี้ยงง่ายๆโตไว ให้คำให้คูณเหมือนพ่อทองเด้อใหญ่โตไปเด้อ นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะทอง ไม่ต้องไปญาติลูกไม่ต้องไปญาติลูกดาวเอาไหม
ดาวกระเป๋าอีก
โอ้ยฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ รักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ